สวัสดีค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะมีศาลาไว้สักหลังหนึ่งไปนั่งเล่นภายในบ้านนะคะ หรืออยากจะมีเคาน์เตอร์ไปขายของนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะ ถามได้ตลอดเลย อยากคุยกับลูกค้ามากๆเลย <laughs> ก็นี่นะคะก็จะเป็นรูปแบบต่างๆเลยนะ เรานะคะก็จะเน้นเป็นศาลาไม้สักนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไม้สักนะคะ ยกเว้นโครงสร้างหลังคาจะเป็นไม้เนื้อแข็ง เริ่มด้วยตัวนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เอาไว้ขายของเป็นซุ้มกาแฟ ก็คือเราก็จะมีเก้าอี้นะคะ แถมไปให้กับลูกค้านะคะ เอาไว้ให้คนขายลูกค้าเอาไว้นั่งนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นไม้สักนะ ขนาดอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ คูณ สองเมตรยี่สิบ นะคะ สวยไหม สวย ใครไม่ตอบ เปียตอบเอง บอกเลยว่าสวยนะ ถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปวางขายของ หรือว่าอยากจะเอาไปทำนั่งเล่น เป็นซุ้มป้อมยาม หรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ เราสามารถ อะแดป ได้หมดเลยนะ จะมีชั้นวางของให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไม้สักนะคะส่วนโครงสร้างหลังคาก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งเช่นไม้สะเดา หลังคาจะมุงด้วยไม้ฝาเชอร่าตาช้างของ เอส ซี จี ทนแดดทนฝน ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งหลังมีแค่แบบเดียวเท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าเสาอ่ะมันเป็นเสาไม้สัก ซึ่งเราตัดออกมาต้นไม้สักหนึ่งต้นอ่ะก็ทำได้แค่แบบเดียวเท่านั้น เพราะว่ารูปทรงมันไม่เหมือนกันใช่ไหม พื้นก็จะเป็นไม้สัก โครงสร้างก็เป็นไม้เนื้อแข็งหลังคาก็เป็นเชอร่าของ เอส ซี จี นะคะ สวยมากๆเลย เน้นสไตล์ธรรมชาตินะคะ เห็นโพรงต้นไม้ไหมคะ ก็เน้นแบบธรรมชาติจริงๆ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบก็คือตัวนี้คือแนะนำเป็นอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มระเบียงชิงช้านะคะ ตรงระเบียงนะคะก็จะมีชิงช้าแกว่งทั้งสองด้าน ตัวนี้จะมีโต๊ะกลางสองตัวนะคะ มีด้านในแล้วก็ตัวด้านด้านตรงระเบียงนะคะ ตัวเนี้ยก็คือขนาดอยู่ที่ สองเมตรคูณสามเมตรยี่สิบนะคะ เห็นระแนงด้านล่างไหมคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้านะคะสั่งเพิ่มเข้าไป เพราะว่าต้องการที่จะไปกันสุนัขนะคะ ไม่ให้ขึ้นนั่งบนศาลานะคะ ก็คือสามารถสั่งได้ หรือถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่เอาก็ได้ค่ะ ทำได้ตามใจลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ งานของเรานะคะก็จะเน้นเป็นไม้สักทุกหลังนะคะ เป็นไม้สักใหม่ สักทอง สักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ หรือเข้าไปดูในเพจศาลาศิวาลัยนะคะ